สวัสดีครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 45 แรงราคาเบาๆมานำเสนอ 1 รายการครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 52 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ คันนี้ตัดตามสภาพนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติขับสี่ได้ปกติครับ ตัดตามสภาพครับผม ยางหลังพอได้นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน3นะครับ ผาน3ไม่มีขี้เมานะครับ ตัดตามสภาพราคาเบาๆครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผมไม่เขกครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผมหางหลังไม่กระตุกครับ เครื่องเจ๋วๆเลยครับผม ท่านใด หางบเบาๆไว้ใช้งานครับผม ก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผมคันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังราคาเบาๆ 145,000 บาทครับ 145,000 บาท ชอบก็แวะเข้ามาดูครับผม เอกสารเล่มชุดโอนปี 52 45 แรง สนใจแวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ